สวัสดีครับ ผมนาย Supawit แสงรุ่ง อยู่ชั้นมัธยมศึกษาปีที่ หกทับห้า เลขที่ เก้า วันนี้จะมานำเสนอข่าวอุบัติเหตุเกี่ยวกับงานช่าง เกิดเหตุสลด ช่างหนุ่มพลัดตกลงมาจากนั่งร้านสูง สิบ เมตร ร่างกระแทกพื้นเสียชีวิต กล้องวงจรปิดจับภาพนาทีสลดขณะที่นายสุธินันท์ ชัยธงยศ อายุ สามสิบสอง ปี พลัดตกลงมาจากนั่งร้านสูง สิบ เมตร ร่างกระแทกพื้นรุนแรงเสียชีวิต เหตุเกิดหน้าไซต์งานปรับปรุงอาคารโชว์รูมรถยนต์ ฝั่งขาออก ถนนทหาร ตำบลหมากแข้ง อำเภอเมือง จังหวัดอุดรธานี ตรวจสอบที่เกิดเหตุพบศพนายสุธินันท์นอนหงายจมกองเลือด โดยมีนายสุภกิจ คำลือชัย น้องผู้เสียชีวิตอยู่ในเหตุการณ์ นายสุภกิจน้องผู้เสียชีวิต เล่าว่าขณะที่เกิดเหตุ ตนนั้นอยู่ข้างล่าง ส่วนพี่ชายอยู่ข้างบนกับคนงานอีกหนึ่งคน สักพักเห็นพี่ชายตกลงมาพร้อมกับนั่งร้าน ตอนนั้นพี่ชายยังมีลมหายใจ จึงรีบวิ่งไปบอกน้าที่เป็นหัวหน้างาน ก่อนเกิดเหตุการณ์ตนยังพูดคุยหยอกล้อกัน และไม่มีลางร้ายบอก เสียใจมากนานๆทีที่จะเจอพี่ชายสักครั้ง แต่ก็ต้องมาจากกันแบบนี้ ขณะที่นายพุทธลักษณ์ สาธุวรรณ อายุ ห้าสิบเอ็ด ปี หัวหน้างานและเป็นน้าของผู้เสียชีวิต บอกว่า ตนรับเหมาปรับปรุงอาคารหลังนี้ เป็นการรับเหมาภายในครอบครัวมาทำงานกัน หก คน เป็นเครือญาติกันทั้งหมด กำลังรื้อถอนผนังอาคารเดิม เพื่อติดตั้งแผ่นอลูมิเนียม มาทำงานได้หนึ่งสัปดาห์ เหลือเวลาอีก ห้าถึงหก วัน งานก็จะเสร็จ แต่ก็ต้องมาเกิดอุบัติเหตุขึ้น เบื้องต้นตำรวจสันนิษฐานว่าผู้ตายพลัดตกลงมาจากนั่งร้านกระแทกพื้นเสียชีวิต ขณะปฏิบัติงาน เพราะนั่งร้านไม่มีความแข็งแรง และไม่มีเซฟตี้ ญาติไม่ติดใจในการเสียชีวิต จึงมอบศพให้อาสากู้ภัยนำไปเก็บรักษาไว้ที่โรงพยาบาล เพื่อรอให้ญาติมาติดต่อรับศพเพื่อไปบำเพ็ญกุศลต่อ การป้องกันอันตรายในกรณีเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นที่ที่มีความเสี่ยงสูง เป็นสิ่งสำคัญเพื่อป้องกันอุบัติเหตุไม่ให้เกิดขึ้นอีกครั้ง ดังนั้น ข้อแนะนำมาตรการการป้องกันอันตรายสำหรับกรณีเหตุการณ์ดังกล่าว
ผม
หนึ่ง การฝึกฝนและการอบรม สอง ตรวจสอบอุปกรณ์และเครื่องจักร สาม มาตรการป้องกันอุบัติเหตุ สี่ การเฝ้าระวังและการสื่อสาร ห้า การตรวจสอบสุขภาพ กับผมขอจบการนำเสนอข่าวเพียงเท่านี้ครับ ขอบคุณครับ
เออเกือบ